พูดคุยกับอาจารย์มนชัยคงธนภักดีนะครับ อยู่กับพวกเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะนะฮะต้องถามอย่างนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในมุมคิดของเทรดเดอร์ช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นช่วงที่เราต้องระวังตัวหรือมันเป็นช่วงที่เราสบายๆได้ฮะอาจารย์ฮะ
ผมยัง คิดว่าแนว resistance ของดาวโจนส์ที่ 33700 เนี่ย ยังเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเราไม่สมควร aggressive ในการที่จะเข้าตลาดตอนนี้ เพราะว่าโอกาสที่ตลาดจะ retest ลงมา ได้ลึกยังมีอยู่นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าเรายังมี agenda อันหนึ่งคือวันที่น่าจะเป็นวัน December วันที่ 10 ใช่ไหมฮะ 10 ธันวาเนี่ยจะมีเรื่องประกาศเบี้ยผมคิดว่าตลาดคงเทรดในช่วงเป็นเทรด
ครับ
sideway ตรงนี้อ่ะแต่ว่าโอกาสที่จะลงมาเป็นไปได้ แล้วก็ค่อยมาดู ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ยังไงนะฮะ
อืมครับ
อันนี้เราควรจะต้องระมัดระวังเพราะโดยเฉพาะยิ่งเรากำลังเทรดอยู่ในโซนที่เป็น resistance อยู่ดังนั้นเราไม่สมควร aggressive สมควรที่จะรอ retest ลงมา แล้วก็หาจังหวะเข้า
อืม
แต่ว่าโดยทรงของตลาดที่ขึ้นมาก่อนหน้านั้นผมคิดว่ายังมีโอกาสที่จะสามารถเทรดได้เข้าออกได้อยู่หลายครั้งนะฮะโดยที่ตลาดไม่คิดว่าคงไม่น่าจะเหมือนเป็น crash ลงไปข้างล่าง หรือว่าลงแบบอย่างรุนแรงเพราะว่าตอนนี้ทุกครั้งที่ตลาดลงมา retest ลงมาในตลาดดาวโจนส์ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะจะมีแรงซื้อย้อนกลับขึ้นมาตลอด นะฮะ
อืมครับ
จนกระทั่งถึงแม้วันศุกร์ที่แล้วก็แล้วแต่นะฮะดังนั้น ถ้าเป็นตลาดบ้านเราคงลักษณะแบบเดียวกันแต่นี้ character ของตลาดเนี่ยอาจจะแตกต่างกันบ้าง เพราะว่าขึ้นอยู่กับ ตัวเรื่องของ fundamental ของที่เกี่ยวพันกับตลาดนั้น ตอนนี้เรามองมุมมองของตลาด ทีละ step แล้วกันนะครับเราจะพูดนั้นต่อไปนะครับ
ครับผม
ค่ะ
นะ
อ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นคือถ้าฟังอาจารย์มนชัยเนี่ยก็คือว่า ไม่ต้องกลัวมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาในแนวต้าน เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่ามันจะขึ้นไปด้านบนได้หรือเปล่า หรือว่าจะรอลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวมาก แต่ก็ห้ามกล้ามากก็คือประมาณนี้ถูกไหมฮะ
ครับนะฮะ
ครับครับเอานะฮะทีนี้เราจะไปดูตลาดตอนนี้เนี่ยเราต้องดูอะไรกันก่อน
เรามอนิเตอร์ตลาดรวมเลยทั้งหมดนะฮะว่าที่จะเกี่ยวพันมีส่วนอะไรบ้างที่จะทำให้ ผลกระทบต่อตลาดที่เราจับตาอยู่ยกตัวอย่างเนี่ยถ้าเราดูกราฟที่2ของ bond yield เนี่ยผมคิดว่าทรงเนี่ยอยู่ประมาณช่วงตรงนี้แหละคงอยู่ในเขตประมาณไม่ต่ำกว่า 3.64 แล้วก็ไม่เกินประมาณน่าจะ 4 แบบต้นๆนะฮะ สังเกตนี่คือ เป็นมุมมองที่เราคุยเมื่อวันศุกร์มันน่าจะวันที่ 20 นี่เป็นกราฟตรงนี้ผมคิดว่าให้ตัวเลข 3.64 แต่นี้เรามาดูกราฟ 2.1 เนี่ย 2.1 นะฮะ
2.1 นี่เป็นน้ำมันนะอาจารย์
ตัวที่จะบ่งบอกได้เลยว่า อันนี้เป็น Brent crude นะฮะผมให้ดูว่า ตัวของ bond yield นะคงจะ trade อยู่ตรงนั้น แต่อะไรจะบ่งบอกว่าจะทะลุ 3.64 ได้นะขึ้นอยู่กับอะไรครับภาวะของ inflation แล้วก็ เฟดที่ขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ต่อไปแต่นี้ผมมาดูกราฟของ Brent crude เนี่ย น่าจะเป็น spot market นะฮะมันบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าตลาดค่อนข้าง weak ก่อนหน้านั้นเราเคยให้ sell signal ประมาณ 110 ของ Brent crude แล้วลงมาประมาณ 84 ถ้ายังจำได้เมื่อหลายเดือนก่อน ตอนนี้มันยืนอยู่ตรงนี้พักหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปประมาณน่าจะประมาณ 90 ต้นๆนะฮะแล้วตอนนี้อยู่ 87 แต่ว่า action ของ price action ของตลาดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันดูบ่งบอกว่าไม่ดี มีโอกาสเหมือนกันที่จะทะลุลงมาแล้วลงมาถึงประมาณ
อืม
60 เหรียญ
ครับ
นะฮะลักษณะการเทรดตรงนี้คล้ายๆทองก่อนหน้านั้นที่ลงมาทะลุที่มัน
ว้าว
1677 แล้วก็ไม่อยู่พักหนึ่งแล้วก็จะไหลลงมาดังนั้นตัวนี้บ่งบอกเลยแล้วว่าเป็นไปได้ที่ตัวเลขเงินเฟ้อในการประกาศครั้งต่อไปนะน่าจะ ทรงๆหรืออ่อนค่าลงตามราคาน้ำมันด้วย ฉะนั้น มันก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการบ่งบอกของการขึ้นดอกเบี้ยเรื่องภาวะเงินเฟ้อนะการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็อาจจะถึง bond yield ที่บ่งบอกตรงนั้นฉะนั้นกรอบตรงนี้ยัง 3.642 ของ bond yield เนี่ยยังคงอยู่ แต่ว่าถ้า Brent crude ลงมาลึกๆตรงนี้ แล้วประกาศตัวเลข CPI ออกมา ว่าโอเค ภาวะเงินเฟ้อที่ ขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ไปผ่านไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่า bond yield ก็อาจจะทะลุลงมาถึงประมาณ
เอาจับตาดูให้ดีนะ
ที่ 2 กว่าได้ถ้าเฟดเริ่มพยอการลดดอกเบี้ยแล้วเริ่ม
เออ
นั่นนะฮะ ไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วเริ่มลดเนี่ยโอเคอาจจะลงมาแต่ตอนนี้ยังให้กรอบตรงนั้นอยู่เราดูจับตาตรงนี้แล้วผมบอกหลายๆอย่างว่าตัวเลขเงินเฟ้ออาจจะพลิกไปแล้วก็ได้เราดูเรื่องของตัว
จากกราฟนี่นะ
Brent crude ตรงนี้เป็นตัวประกอบ
ครับผมครับผม
นะครับ นะ ฮะ
เพราะฉะนั้นดอลลาร์จะเป็นอย่างไร
ดอลลาร์อันนี้เราน่าจะคุยเมื่อก่อนหน้านั้นนะฮะเรื่องที่ประมาณโซนประมาณ 105ถึง107ที่เราบ่งบอกว่าเรื่อง113แล้วก็มีการ action ของราคาลงประมาณ105ถึง107เนี่ยมันลงมาถึงแล้วแหละนะฮะแล้วก็ให้ตัวเลขตรงนี้ว่ามีโอกาสที่จะ retest ไปที่ประมาณ109ได้ นะครับอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็น support สำคัญ ซึ่งตรงนี้เรามาดูกราฟตัวต่อไปนะฮะว่า ตรงนี้กันตรงนี้เรามองบอกไงครับว่า action ตรงนี้มันส่งผลต่ออะไรครับ dollar index เนี่ยมาตรงที่ support 105ถึง107เนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound จะส่งผลต่ออะไรครับตัวภาพต่อไปของตลาดทอง นะครับดูที่กราฟ 4.2 แล้วนี้อันน่าจะคุยกันเมื่อวันที่ 18 นะครับ ว่า ราคาชนที่ประมาณ 1790 1816 ซึ่งเราให้ตัวเลขก่อนนั้นตอนที่ราคาเกิน 1677 เนี่ยขึ้นมาพุ่งขึ้นมาถึงตรงนี้เราบอกว่าตัวนี้มัน key resistance สำคัญ แล้วก็ ประจวบเหมาะกับตัวที่ดอลลาร์ลงมาที่ support 105ถึง107 มีการเทขายแรงมา อันนี้เรา present วันที่ 18 ตอนนี้ดูอัปเดตหลังจากวันผ่านไปวันหนึ่ง นะฮะ มันลงมาประมาณ 165 1750 แล้วแหละแสดงว่าตัวนี้เป็น key สำคัญเลยว่าดอลลาร์มีโอกาสที่จะ rebound ไปที่ประมาณ 109 และ ทองเนี่ยจะลงมาถึง 1721 ถึง 1729 ได้ เพราะ action นี่มันเริ่มตอบสนองกัน เริ่มมีคำ correlation ที่สัมพันธ์กันละนะฮะตรงนี้
อืม
นะฮะ
โอ้ ถ้าดอลลาร์ rebound ไปที่ตามนี้เลยตามกราฟมัน
ครับ
ก็คือโอกาสที่ทองจะลดลงมาอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมฮะ1721 1729อย่างที่บอกแล้วสินทรัพย์อื่นๆล่ะอาจารย์
ครับ หมายถึงตัวไหนนะครับ
อย่างเช่นบิตคอยหรือตลาดหุ้นไทยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะพูดของต่อไปได้สังเกตว่าหลังจากเราวันที่ 18 เราคุยกันผ่านไป 1 วันเนี่ยตัวเลขของทองลงมามีเนี่ยสำคัญดูจากกราฟที่ต่อเนื่องสังเกตไหมฮะการทิ้งของแต่ละวันเนี่ยปิดเกือบ low ปิดเกือบ low ตลอด แสดงว่า เป็นไปได้ที่ดอลลาร์อาจจะขึ้นไปถึง 109 เพราะอะไรครับ ขึ้นมารออะไรครับ หลังจากที่ short ลงมาแล้วก็คือ take profit เป็น cover short กลับขึ้นมารอครับรอตัวเลขของการขึ้นดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่งดอลลาร์อาจจะมีการแข็งค่าขึ้นไปประมาณที่ประมาณ 109 ได้นะฮะเพราะอย่างหนึ่งคือทางเทคนิคก็คือบ่งบอกว่ามาถึงที่ support แล้วก็เริ่ม rebound แล้วนะฮะ
อืมครับ
อันนี้เราต้องจับตามอง แต่นี้เรามาดูตลาดบิตคอยน์อันต่อไปที่เกี่ยวพันกัน นะฮะบิตคอยน์เนี่ย เราคุยวันที่ 18ผมให้ตัวเลขมันคือทรงเนี่ยเหมือนกับว่าการจะเบรกขึ้นไปประมาณ 1747 ได้นะฮะ17474 เนี่ยเป็น key ว่า break หรือไม่เบรกเลย แต่ปรากฏว่ารู้สึกว่าจะมีข่าวทางไม่ดีต่อเนื่องของตลาดบิตคอยน์นะฮะ รู้สึกจะเป็นวันศุกร์เราดูกราฟต่อไปเนี่ยสังเกตว่า action ตรงนี้มันดูบ่งบอกว่ามันกลับย้อนมามันไม่ดีโมเมนตัมมันเริ่มหาย แล้วก็ข่าวถ้าไปติดตามเรื่องของบิตคอยน์เนี่ยรู้สึกว่าจะเชิงเป็น negative ก็เป็นไปได้ว่าเป้าหมายที่เราคงมองไว้ประมาณ 13880 แล้วประมาณ 12,000 นะฮะมันน่าจะ เร็ววันนี้อาจจะลงไปถึงตรงนั้นนะฮะ
อืม
การ rebound ครั้งที่แล้วเนี่ยคือติดของ trend channel ในทางเทคนิคแล้วก็ rebound ขึ้นมาแต่ทรงของมันเนี่ยไม่สามารถจะ maintain momentum ต่อไปได้นะฮะอันนี้ต้องจับตาการเทรดบิตคอยน์เนี่ย ถ้าไม่เข้าออกเร็วเนี่ยสมควรจะต้องหลีกเลี่ยงเพราะว่าอาจจะ crash ลงมาถึงประมาณที่ตอนนี้ที่เป้าหมายที่ใกล้ที่สุดเนี่ยประมาณ 14,000 ต้นๆกับ 1454 ตรงนี้จะเป็นกรอบ 10 channel down 10 อีกรอบ
ครับครับอืม
นะครับ คือถ้าจะให้จะเข้าไปทางลักษณะเป็น long หรือเป็นซื้อบิตคอยน์เนี่ยต้อง break ต้อง break ไอ R1 ให้ได้ก่อน 7474 แล้วไปยืนให้ได้ มันถึงว่าจะมีโมเมนตัมที่จะ carry ต่อเนื่องแต่ไม่งั้นก็คือ คนที่เทรดต้องเทรดแบบ sideway market ก็คือใช้ lagging indicator ไม่ได้ เพราะว่าอะไรตัดกันแล้วไปซื้อเนี่ย มันช้าไปก็แล้วนะฮะต้องวัดตัวเลขอย่างเดียวเลย
อืม
แล้วก็ขายตามจุดที่เป็น support กับ resistance ล่วงหน้านะตั้งไว้ล่วงหน้า นะครับ
นะครับคนที่ถือบิตคอยน์ก็วางกลยุทธ์ให้กันให้ดีๆนะครับผมไปที่ดาวโจนส์ฮะ
นะ ดาวโจนส์นะฮะเราคุยกันรู้สึกจะเป็นวันศุกร์ว่าตัวเลขเนี่ยคือ รู้สึกวันพฤหัสเนี่ยมีการเทขายลงมา แล้วปรากฏว่าเปิด gap ลงมา 200 กว่าจุด 285 แล้วก็เริ่ม rebound มาเป็นบวก 73 ผมก็คือว่ามันมีโอกาสนะ เพราะดูจาก price action เนี่ยมันน่าจะ retest กลับขึ้นไปข้างบน โดยเฉพาะตัวเลขเรามี 33710 เนี่ยเป็นตัวเลขของ predictor ที่บ่งบอกว่าเทรนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นการเทรดในวันต่อไปคือวันศุกร์ที่เราจะพูดถึงเนี่ย กลางคืนวันนั้นเรายังไม่พูดนะฮะตัวเลขจากตรงเนี้ยมันต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ แต่นี้เราอัปเดตกราฟ 6.7 ปรากฏว่า มันปิดค่อนข้างใกล้เคียง ตอนนี้อย่าลืมว่าเมื่อเนื่องจากมันเป็น leading indicator predictor ของมันเนี่ย shift ของราคาไปเนี่ยคือที่ 33836 ปรากฏว่าวันศุกร์เนี่ย เราทำ high ที่ดาวโจนส์ได้ 33827 แล้วก็ปิดไม่ได้ ฉะนั้นมันต้องลุ้นต่อไป และตรงนี้ price action ตรงนี้ มันบ่งบอกว่าวันนี้ต้องเบรกให้ได้ นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเบรก 34200 การเทรดของวันจันทร์วันนี้ ไม่อย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้นไหมฮะ
จะเกิดอะไร
จะเกิด sell signal ของ MACD ลงมา
อืม
โดยเฉพาะ sell ตรงที่เป็นจุดที่เป็นแนวต้านตรงนี้มันจะบ่งบอกไม่ดีการสวิงกลับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า action ของราคา ของการเทรดคืนนี้ต่ำกว่า low ของเมื่อวันศุกร์ มันจะ confirm ว่า
อืม
sell signal เนี่ยมันจะเริ่มทำงาน และอาจจะมีเป้าหมายลงมาที่ประมาณ 32,000
อืมครับ
นะฮะเราดู action ของราคาด้วยหลังจากที่ sell signal แล้วแต่ว่าการเบรกเนี่ยอย่าลืมว่าเรามี 34200 ไอตัว predictor ของวันนี้ ถ้าเราดูที่ดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยดูอย่างละเอียดเนี่ย มันชี้ขึ้นไปที่ 34200 มันต้องวันนี้ต้องเบรกให้ได้
อืมครับ
ถ้าเบรกไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเกิดการปิดราคาที่ต่ำกว่าจุดตรงนั้น และโปรแกรมอัลกอริทึมที่ตลาดอเมริกาจะเริ่มทำงาน
อืม อืม
อย่าลืมว่าในอเมริกานี่ 80% เนี่ยเป็นการเทรดโดยใช้โปรแกรมที่เป็น robot trade นะฮะสัญญาณสัญญาณเนี่ยมันจะเริ่มส่งเข้ามาหลังจากที่ราคาเริ่มปิดแล้วลงสามารถบอกว่าไม่สามารถยืนอยู่ได้ 34200 แน่นอนการปิดการส่งการ sell order ที่เข้ามาในตลาดต้องดู price action ด้วยว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันมีมวลตั้มทิศทางลงโดยเฉพาะยิ่งถ้าเรา low ของเมื่อวันศุกร์เนี่ยเป็นตัวประกอบว่าห้ามหลุดตรงนั้น ถ้าหลุดตรงนั้นก็คือโมเมนตัมมันจะชี้ลงมาว่า sell signal เริ่มทำงานโปรแกรมนี้จะขายในกลุ่มแรกเนี่ยโปรแกรม hedge fund จะเริ่มขายก่อน แล้วประกอบด้วย
อืม
retail trader จะวิ่งตามเข้ามา และอาจจะดันราคาลงไปที่ 322 ตรงนั้น จุดที่วงกลมตรงนั้นคือจุดที่เป็นแนวรับที่สำคัญที่เราสมควรจะกลับเข้ามาซื้อ เพราะว่าอะไรฮะมันเป็นจุดที่เป็น oversold ที่เราคำนวณไปล่วงหน้า
อืม
เราใช้ leading indicator ในคำนวณ overbought oversold ล่วงหน้า แต่ว่าถ้าผ่านได้และยืนอยู่ได้ตรง320 34200เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปถึงประมาณ 35,000 ซึ่งอันนั้นต้องเป็นเหตุการณ์ต่อไปว่าผ่านแล้วโมเมนตัม carry ต่อ มันจะเป็นจุดที่เป็น overbought ซึ่งถ้าเรามองกรอบตรงนี้จะมองภาพ step ของการเทรดล่วงหน้าได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลย ว่าเราจะซื้อตรงไหนขายตรงไหนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงนะฮะโปรแกรมอัลกอริทึมจะวิ่งเข้ามาตรงไหน
อืม
นะฮะ
อืม
ณเวลาช่วงไหนเท่าไหร่นะฮะเราจะเข้าออกได้ตามจังหวะของตลาด แต่ว่ามุมมองของผมคิดว่าเรื่องโมเมนตัมของมันยังดีอยู่ถ้าลงมารอบเนี้ยไอ้32222เนี่ยผมคิดเป็นจุดที่ บ้านเราน่าจะประมาณ 1,600 นะฮะแล้วอาจจะกลับเข้ามาซื้ออีกทีหนึ่งอย่าลืมด้วยว่าเราคุยรอบที่แล้วเนี่ยประมาณ
อ่ะครับ
3700 นี้ผมที่บอกว่าผมตื่นมาตอนเช้าออเดอร์ที่ผมขายที่อเมริกามันก็ match ไปแล้ว ผมก็ take profit ไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ผมรอกลับเข้ามาซื้อคืนเท่านั้นเอง
ครับครับอ่ะมาดูของไทยเลยฮะ
นะครับ ตัว 7.1 เนี่ย เป็นกราฟของวันศุกร์ซึ่งเราหลังจากที่เราคุยกันแล้วเนี่ยมันปิดประมาณตรงนี้นะครับ 1617 วันนี้ดู action ของราคาเนี่ย ค่อนข้างไม่ค่อยดีนะฮะ
อืม
คือดาวโจนส์มีโอกาสว่าเกิดขึ้นมาบวก แต่ปรากฏว่าเราดูตอนเช้าเนี่ยที่เฟกเปิด gap down นะฮะ SET ลงมาเริ่มเป็นลบอ่อนๆ มันมีโอกาสที่จะลงมาอยู่ตรงนี้ แต่คือ ถ้าดาวโจนส์คืนนี้นะฮะไม่สามารถผ่านและ action ไม่ดีเนี่ยไอ้1602 1 1607 น่าจะเบรก อ๋อเมื่อกี้ตัวเลขที่ผมบอกตัว 32222 ของดาวโจนส์เนี่ยน่าจะตรง 1586 1597 มากกว่า
อืมอ๋อครับครับ
นะฮะ ของที่ดาวโจนส์คือตรงนั้นเป็นจุดที่เรา น่าจะกลับเข้ามาได้ แล้วสังเกตว่าตรงวงกลมเห็นไหมฮะตรงเหลืองๆขีดๆข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นจุดเดียวกันที่เป็น overbought กับ oversold ของตลาดล่วงหน้าที่เราคำนวณไว้
อืม
ก็จะเป็นจุดที่เราคิดว่าจะกลับเข้ามา เข้าในตลาดทีหนึ่งเพื่อจะซื้อ และ action ตรงนั้นถ้าเกิดว่าสามารถยืนอยู่ได้ แล้วประกอบกับวันที่ 10 ตัวเลขของการขึ้นดอกเบี้ยออกมาโอเค เป็นตามที่คาดหรือว่าดีกว่าที่คาดหมายถึงขึ้นน้อยเนี่ย ผมคิดว่า เป็นโอกาสของคนที่จะเทรดลักษณะเป็น medium term ที่เป็น dividend play เข้ามา collect inventory ของหุ้น แล้วอาจจะ ตอนที่rebound กลับขึ้นไปแล้วหาจังหวะขาย หรือว่าจะคนจะเก็บเพื่อจะกิน dividend ก็โอเค เป็นเรื่องของตรงนั้น อันนี้คือมุมมองที่ผมมองในลักษณะเป็น
ครับ
จนถึงวันที่ 10เราหลังจากนั้นเหตุการณ์ต่อไป
ครับผมเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์มนต์ชัยครับ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ